มันหวานหอม อร่อย อร่อย
เนี่ยต้นโกโก้ อันนี้แหละครับต้นโกโก้
เจ้า
กินได้เลยเหรอ
เจ้ากินเลย
กินดิบ นี่ดิบๆนะ
นี่นะเจ้า เจ้ากินนี่นะเจ้า หวานหอมอร่อย
<laughs> อ๋อ
เจ้า นี่โกโก้สดเจ้า
บ่ต้องจิ้มอย่างเลยมั้ง
เจ้า อร่อยแต้ๆเลย
โกโก้ นี่คือ9,000ของมัน
มาถ่ายต้นโกโก้นี่
อันนี้ลูกมันนะฮะ
เดี๋ยวข้าเจ้าจะถามซื้อเป็นแกนจะอี้นี่
อ๋อแล้วนี่อย่างเม็ดมัน
ต้นเก้า30 บาท
นี่เม็ดเจ้า
เม็ดไว้ปลูกเหรอ
เจ้า
นี่ต้นกาเนาะ
ต้นมันโรยออกอย่างนั้น
นี่ต้นกล้า
ต้นโกโก้นะครับ
เจ้าสวนใหม่นั่นเลยน่ะ
ต้นมันทาง โอ้
เมื่อกี้เปิ้นบอกไงบอกว่า93
นี่ไงครับต้นมันนะครับ ต้นโกโก้ เราไปดูต้นโกโก้ใกล้ๆหน่อย จุดนี้เป็นจุดเรียนรู้หรือว่าฐานเรียนรู้อีกฐานหนึ่งนะครับ ของ ครอบครัวของนายสมคิดมณีรัตน์นะครับ บ้านเลขที่ 16 หมู่ที่ 5 ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมืองเชียงรายครับ เป็นจุดเรียนรู้ที่บ้านเมืองหลวงแห่งนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมากับ คณะของ ประธานนะครับ ที่มาเปิดงาน เปิดหมู่บ้านนะฮะ บ้านนี้มีฮักปลูกผักแบ่งปันนะฮะหน้าบ้านเปิดนะ เป็นฐานเรียนรู้อีกฐานหนึ่งของการท่องเที่ยวชุมชนเมืองบ้านเมืองหลวงแห่งนี้นะฮะ บ้านหลังนี้ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่ปลูกโกโก้ ดำเนินแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อ๋อ ตังในนี่เปิ้นหาจะเอาไปปั่นก้าเนี่ย
อันนี้พูดถึงพันธุ์กะ
นี่เหรอ
มันมีสีม่วงนี่นะครับ สีม่วงอยู่ข้างใน
กินได้เลยกะ
มันจะม่วง
มันก็ได้หมดอะจ้ะ ถ่ายกับต้นมันเนี่ย มันหน่วยนะ พี่ ถ่ายให้พี่หน่อย ถ่ายให้คนหน่อย ก็เขาไปกินไหน สองต้นหนู
เปิ้นเพาะกล้า ต้นกล้าโกโก้ขายตวยนะครับ ก็ปลูกเป๋นตั๋วอย่างตวย อันนี้ก็ต้นโกโก้นะฮะ ก่ำลังเจริญเติบโตอยู่นะฮะ นี่จะเป๋นกล้าพันธุ์นะครับ โกโก้นะฮะ ก่ำลังออกลูกอยู่นะฮะ ออกลูกตั้งแต่ฮากเถิงดิน ตั้งแต่ดินขึ้นไปเถิงลำต้นนะครับ เจริญเติบโต งอกงามมากนะ
ซื้อมาต้น 60 ปานนั้นนะ
ใครสนใจ๋ต้นกล้าต้นโกโก้ก็มาตี้นี่ได้เลยนะครับ บ้านเมืองรวงนะฮะ หมู่ตี้ 5 ตำบลแม่กรณ์นะครับ อำเภอเมืองเจียงฮายครับ
โอ้ เก่งเนาะ ใส่ปากนี่